สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถดัมซิ่งครับโอ้โห คันนี้วิบวับน่าดูเลยดูดิ โอ้ นิสสันบิ๊กเอ็มครับดู สวยงามมากเลย สีสันก็สวย โอ้ทรงเขาดูบึกบึนมากเลยดูดิ น่าจะเป็น four wheel นะฮะเนี่ยดูดิ โอ้สุดยอด นิสสันบิ๊กเอ็ม รถเก่าก็เร้าใจนะฮะรถเก่าก็ทำเงินได้มาเดี๋ยววันนี้จะรีวิวรถดัมซิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันหนึ่งคันว่ารถดัมซิ่งนั้นเขาปรับแต่งอะไรมาบ้างแล้วก็ใช้เงินประมาณเท่าไหร่ ใช้งบประมาณเท่าไหร่โอ้โหคันนี้สงสัยจะเพิ่งเสร็จเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ใส่ดินเลยเนี่ยดูดิ ดูสีสันยังไม่ได้ใส่ดินเลยอ่ะเห็นไหม โอ้โห แล้วก็วันนี้จะแนะนำอู่หนึ่งอู่ด้วยนะฮะคืออู่ที่ต่อรถดัมซิ่งก็คือรถคันนี้นี่แหละนะฮะ ดูซะก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะมี FC ที่ติดตามรถดัมซิ่งอยู่ฮะก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากถึง คนที่ขับดัมซิ่งด้วยแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับนะฮะให้เพื่อนๆดัมซิ่งได้ดูกันเนาะเผื่อบางคนอยากจะแบบ ปรับแต่งรถแต่ไม่รู้จะไปปรับแต่งที่ไหน อย่างไรอะไรประมาณนี้นะฮะมากันเดี๋ยวผมขอคุยกับเจ้าของรถแล้วก็เจ้าของอู่ที่ทำดัมซิ่งคันนี้ด้วยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อยแล้ว
โอ๊ะครับ
ชื่อโกะใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของรถคันนี้
ครับผม ครับผม
โอ้โหแล้วนี่นะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
ชื่อนัทใช่ไหมฮะโอเคมาเดี๋ยวคันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ตอนแรกนี่ซื้อมาเท่าไหร่นะคันนี้เนี่ย
100,000ครับ
100,000
ครับผม
ประมาณ100,000ใช่ไหมมีแอร์ไหม
ครับผม มีครบเลยครับมาครบ
ทะเบียนอะไรมีพร้อมใช่ไหม
ครับผม
โอ้
ขับมาจากปทุมครับ
ทีแรกสีเดิมเขาสีอะไรเนี่ย
สีบอลครับ
สีบอลใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วเราก็เอามาแปลงเปลี่ยนสีทำไมต้องสีเหลืองด้วยล่ะ
น้องชอบครับเลย
อ๋อน้องชอบ
ทำให้น้องขับครับผม
อ๋อเลยฮะโอ้โหคันนี้เป็นโฟวินเลยไหม
โฟวินครับ
โอ้โหไหนขอดูช่วงล่างหน่อยดิ โอ้เป็นโฟวินนะฮะสุดยอดเลย แสนกว่าโฟวิน เครื่องของเขานี่ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ไหม
เครื่องน่าจะเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อน่าจะเปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะโอ้
ครับผม
มาทำสีใหม่นะฮะสีเหลืองฉูดฉาดเลยโอ้โหสุดยอดเลยคันนี้เราจะพูดถึงการปรับแต่ง คันนี้นี่ปรับแต่งอะไรมาบ้างเอาเข้ามาอู่ของช่างนัท ปรับแต่งทั้งหมดเลยไหม
ครับผมปรับกระบะครับทำกระบะ
ปรับกระบะใช่ไหมฮะ มางั้นขอถามช่างนัทนิดนึงนะฮะมาขอคุยกันหน่อยคือช่างนัทนี่อู่ช่างนัทนี่คือทำตรงไหนนะฮะ
ก็
ชุดหลังนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดูแลเรื่องกระบะดำทั้งหมดครับ
ก็คือชุดต่อเติมที่เป็น ตัวที่เป็นฐานกระบะแล้วก็ตัวกระบอกไฮดรอลิก
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็เป็นกระบะดัมนี่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ
แล้วก็พวกเก็บรายละเอียดพวกย้ายแบต
้
อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเราก็ย้ายแบตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ปกติแบตมันอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อเราก็ย้ายมาอยู่ข้างหลัง
ใช่
สาเหตุทำไมก็ต้องย้ายมาอยู่ข้างหลังด้วยล่ะ
ติดปั๊มครับ
แต่อ๋อติดปั๊มใช่ไหมฮะอ๋อเราก็เลยเอาหลบมาไว้ข้างหลังได้เนาะ
ครับ
สุดยอดเลยคันนี้ฮะชุดยกเนี่ยเป็นกระบะแล้วก็เป็นชุดยกแล้วก็ไอ้คานตัวล่างเนี่ย
ครับ
ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ85,000ครับ
85,000
ใช่
ไม่เกี่ยวกับสีนะ
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้โห 85,000ถ้าเกิดแยกเป็นชิ้นส่วนล่ะสมมติว่ากระบะอย่างเดียวเราต่อขายอย่างเงี้ย
กระบะอย่างเดียวอ่ะ
ครับ
กระบะอย่างเดียวก็ต้องมี4-5 หมื่นเหมือนกันนะครับ
40-50,000เหมือนกันเนาะแล้วถ้าเขามีกระบะมาแล้วถ้าเกิดตัวนี้เขาพังแล้วเขามาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ล่ะ
ตัวนี้จะบอกอยู่ที่หมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาทใช่ไหมอ๋อ โดยรวมก็คือ เท่าไหร่นะ 85,000นะประมาณนั้นโอ้โห
85,000ครับ85,000
สุดยอดเลยนะ ก็คือโอ้นี่ก็คือมีแลบเลดด้วยใช่ไหม ทุกอย่างครบชุดเลยเนาะ คันนี้แต่งเติมมาโดยการใช้ชุดยกดำนี่ประมาณ80,000กว่าชุดช่วงล่างนี่ล่ะเราทำไหมหรือว่า
ไม่ได้ทำช่วงล่างเจ้าของรถ
ทางเจ้าของรถทำมา ทำที่ไหนมาครับ
ทำที่แถวบ้านครับแถวบ้าน
ทำแถวบ้านใช่ไหม
ครับผม
อ๋อหมดประมาณเท่าไหร่ชุดล้อหลังเนี่ย
ล้อหลังรวมหมดเลยครับทั้งแหนบทั้งเพลาลอยก็อยู่ประมาณ50,000ครับ
50,000
50,000 48,000 50,000ครับประมาณนี้
โอ้ก็คือแหนบนี่คือของมันเองเลยไหมหรือว่า
ของหกล้อครับแล้ว
อ๋อเราชุดล่างนี่ก็คือทั้งหมดที่เราทำมาก็คือประมาณ 40-50,000เลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้มันต้องแปลงหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยฮะดูดัมซิ่งเขาไม่ธรรมดานะเอ๊ะเฟืองอันนี้เป็นเฟืองของแอลเลยหรือว่ามันยังเป็นเฟืองเดิมอยู่ครับเนี่ย
เป็นเฟืองท้ายเดิมเดิม
น่าจะ ของเดิมเหรอ
ของเดิมครับ
อ๋อเหรอ เพราะว่าเขามีโฟอยู่แล้วนะ
ครับผม
น่าจะใช้เฟืองท้ายเดิมได้
ครับผม
โอ้สุดยอดนะสวยนะฮะ ใส่เพลาลอยด้วย ล้อเท่าไหร่เนี่ย
15ครับ
ล้อ15ใช่ไหม
ครับผม
โอ้คันนี้ออกงานแล้วยัง
ออกมา แล้วครับ
ได้วิ่งงานแล้วยัง
ได้วิ่งแล้วครับ
ได้วิ่งเป็นไงบ้างชุดดำยกเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับ
พอได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
แจ๋วเลยครับ
โอเคแจ๋วเลยใช่ไหมโอ้โหช่างนัดสยางนะฮะโอ้โหสุดยอดมาเดี๋ยวผมจะขอดูรอบๆนะฮะมา
ครับผม
โอ้โห อ๋อได้วิ่งแล้วใช่ไหมผมก็นึกว่ายังไม่ได้วิ่งเพราะว่าสีมันยังดูเหมือนมีสนิมอยู่ถ้าวิ่งมันต้องขาววับไงแต่ว่ายังวิ่งไม่ได้กี่เที่ยวว่างั้นเถอะ
ก็ได้ไม่กี่เที่ยวเองครับ
อ๋อ
ประเด็นฝนตกหน้าฝนไม่ได้ครับผม
ช่วงหน้าฝนใช่ไหม
ครับผม
โอเคมา ยางชุดนี้เท่าไหร่ไปเนี่ย
ยางชุดนี้10ขอบ15เบอร์30ครับ
ราคาเส้นละเนี่ย
เส้นก็อยู่ประมาณ2,700ครับ
โห 2,700นะฮะ โหตะกุยดีน่าดูเลยนะแบบนี้นะ สุดยอดจริงๆสวยงามมากเลยคันนี้อันนี้ท่อนี่คือมันต้องวิบวับแบบนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ปะ
อันนี้น้องผมก็จัดการต่อ็เนี่ย
มันเป นสไตล์ใช่ป่ะอ๋อสุดยอดนะฮะสไตล์วัยรุ่นเอ๊ตัวนี้คือเดี๋ยวช่างนัด
ครับผม
ชุดนี้ก็คือของช่างนัดทำด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย ชุดนี้ก็คือตัวนี้เขาเรียกถังอะไรครับ
ถังไฮดรอลิกครับ ถังไฮดรอลิกครับ
ถังไฮดรอลิกใช่ไหมแล้วทำไมมันต้องมีกองอย่างนี้ด้วยล่ะ
ใช่ ก็กันผงครับ
กันผง
ใช่ครับ
โอ้
เวลาใช้งานไปนานมันก็สึกหรอครับ
เอ๊ะอันนี้คือเขาไม่มีเกียร์ slow ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็น four wheel อยู่แล้วก็คือเกียร์เขามีเกียร์ slow อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โหเฉพาะชุดหลังนี่ 4-5 หมื่นแล้วชุดนี้ 85,000แล้ว 130,000 กว่า สีไปทำมาจากไหนครับสี
สีทำอู่แถวบ้านครับ
อู่แถวบ้านใช่ไหมหมดประมาณเท่าไหร่สีนี่
17,000ครับ
17,000
ครับผมทั้งคัน
โอ้ เกือบ 150,000แล้วนะ
ครับผม
โอ้โหในขอดูเครื่องยนต์หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะลองเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึงมา แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะเขาบอกว่าดัมซิ่งนี่ จะต้องมีแอร์เย็นเพลงเพราะโอ้โหข้างหน้านี่ใหม่เลี่ยมกิ๊บเลย สุดยอด โอ้ ดู ช่างนัทมานี่แล้วเดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้นิดนึงนะฮะ ช่างนัทอยู่ฝั่งนู้นนะ ขอสำรวจตรงนี้นิดนึงคืองงฮะรถกระบะธรรมดามันไม่มีอันนี้คือเขาเรียกเกียร์อะไรครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นชุดยกครับไอ้ control ครับ
เป็นชุดยก อ๋อเวลาเราจะ
control ดัมครับ
dump เราก็ยกขึ้นใช่ไหมอ๋อและไอ้ตัวนี้นะมี
ใช่ครับ อันนี้หน้าคาร์ดครับ
อ๋อก็คือเป็นเวลาที่เราปิดเปิด
ตัวปั่นใช่ครับ
อ๋อปิดเปิดปั๊มก็เรียกว่าปั๊มปั่นไฮดรอลิกนะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือเกียร์รถธรรมดาธรรมดาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นิสสันโอเคนะผมไม่ค่อยเคยเห็นนะฮะเพราะว่าชุดดัมซิงนี่เขาจะมีอะไรแปลกๆของเขาด้วยนะ นี่ฮะโอ้โหอันนี้ก็คือเราทางอู่เราก็ต้องต่อเติมให้เขาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดสีสันก็สวยรถก็สะอาดนะฮะซื้อมาแสนนิดๆก็เอาได้นะเนี่ยโฟวินมาเครื่องยนต์นี่ก็คือเป็นเครื่องเดิมของเขาเลย
ไม่ใช่เครื่องเดิมครับก็น่าจะเปลี่ยนเครื่องมาครับ
อ๋อหมายถึงว่าตอนที่เราซื้อคือเขาเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะครับเพราะมันเป็นเครื่องสี่ล้อกลางครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
คือเป็นเครื่องใหญ่เลยใช่ไหม
ผม
โอ้โห แอร์อยู่ด้านล่างตามปกตินะฮะชุดนี้ก็คือเป็นชุดปั่นเนาะ
ครับผม
นะฮะโอเคนะฮะเรื่องชุดปั่นนะครับนะฮะผมจะไม่สอบถามมากนะฮะเพราะว่าบางทีมันจะเป็นความลับของทางอู่นะครับแต่ว่าผมจะถามโดยรวมนะว่า ให้เพื่อนๆได้เห็นแหละเห็นโดยรวมนะครับแค่เห็นเนี่ยอาจจะลอกเลียนแบบกันไม่ได้แต่ว่าถ้าเรื่องความลับด้านในเรื่องแกะกล่องออกมาหรือว่าวิจัยออกมาว่ามันเป็นแบบนู่นเป็นแบบนี้เนี่ยรายละเอียดเพื่อนๆต้องไปศึกษากันเอาเองนะครับเพราะว่าชุดดำเนี่ยนะครับสูตรใครก็สูตรมันนะฮะเขาก็จะมีสูตรเป็นของเขาเองนะครับโอเคนะฮะอ๋อรถที่แรกจะเป็นสีบอลเนาะ
ครับผม
โอ้โห คันนี้นี่ปรับแต่งไปโดยรวมเคยคิดบัญชีไหม
เนี่ยอยู่สามฝ่าครับ
รวมรถเลยใช่ไหม
ครับผมรวมหมดเลยครับ
รวมรถเลย
ครับผม
300,000 กว่า
ครับผม
แล้วทำไมถึงเราชอบดัมซิ่งอะครับถามนิดนึง
ก็ผมมีอยู่คันแล้วครับคันนี้คันที่สอง
อ๋อ
เลยต่อไว้ใช้งาน <laughs> ไว้ใช้ที่ในสวนด้วยครับอะไรด้วยครับ
อ๋อเผื่อเรามีงานเยอะๆเราจะได้ใช้2คันวิ่งใช่ไหมฮะ
รับจ้างด้วยครับ ใช่ ครับผมเกิดคันแรกพังคันที่สองอย่างเงี้ยครับงานต้องแยกกันไปครับ
อ๋อเขาเรียกว่าสแปร์ไว้เนาะเผื่อมันพังเราจะได้แบบว่าพูดง่ายๆว่าเราจะได้มีรถใช้งานนะฮะโหปรับแต่งเบ็ดเสร็จแล้วก็คือประมาณเกือบ300,000เลยเอาได้นะเนี่ย
ครับผม
ถือว่าไม่น้อยเลยเนาะทะเบียนมี
นี่ครับ
แอร์มีใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขอ
ผมครบ
ให้ติดเครื่องแล้วลองยกดัมขึ้นน้ำลงให้ดูนิดนึงนะว่าทำยังไงนะฮะโอเคลองติดเครื่องให้ดูหน่อยตอนนี้ดัมอยู่ด้านบนนะฮะโอ้โห ชุดนี้ช่างนัดชุดนี้นี่คือยกได้ประมาณกี่ตัน
4-5 ตันครับ
ยกได้นะการันตีนะ
ใช่ ใช่
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับนี่ฮะนี่ก็คือดัมยังขึ้นอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โห ก็ไม่ช้านะฮะแล้วไอ้อย่างยกดัมอย่างเงี้ยคือมันสามารถยกเร็วกว่านี้ได้ไหมหรือว่ามันจะยกได้แค่ระดับนี้หนักก็ยกขนาดนี้หรือว่า เบาเขาเรียกว่าเบากับหนักนี่ก็คือยกได้ระดับเดียวกันใช่ไหม
ได้ครับ ได้ได้ใช่
ถ้าเราเร่งเครื่อง
เร่งเครื่องมันก็ได้อีกหน่อยนะครับ
อ๋อก็คือจะได้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงอ๋อ ก็คือถ้าเราเร่งเครื่องช่วยใช่ไหมฮะอ๋อโอเคโอเคอ่ะไหนลองเอาลงมาก่อนเนี่ย นะฮะอ๋อเขาจะกดคันโยกลงนะครับนี่ครับ ยกลงยกลงยกลงฟืด เอาลงเอาลงมาปุ๊บโอ้โห แล้วเวลาขึ้น ก็ยกขึ้นแล้วก็ยกสวิตช์โอ้โหแค่นี้เอง โอ้โห สุดยอดมาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะฮะนี่ครับ โอ้คันหนึ่งนี่ต้องบอกเลยว่า 150,000เนาะปรับแต่งก็150,000เยอะอยู่พอสมควรเนาะ โอ้โหสุดยอดฮะรถดัมซิ่งเอาโอเคดับเครื่องได้แล้ว ทีนี้ถ้ามีคนที่อยากจะทำดัมซิ่งนะฮะช่างนัดฝากอู่นิดนึง
ครับ
ฝากเบอร์โทรก็ได้
ก็ เบอร์087ครับ
087นะ
999 6291ครับ
6291ใช่ไหมพิกัด
วัดไผ่ล้อมท่าใหม่ครับ
อยู่ตรงข้ามกับวัดเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะใครอยากจะทำต่อเติมดัมซิ่งนี่ก็สามารถติดต่อช่างนัดได้นะฮะก็พูดง่ายๆเลยว่าอย่างดามก็ซีอย่างนี้เรา ทางอู่ดามได้ไหมครับช่างนัด
ได้เหมือนกันครับ
ได้ใช่ไหมฮะอ๋อ นี่ครับมีการดามคัสซีทำขายึด ให้สวยงามเลย ดู โอ้โหคันนี้ดามจากอู่ไหม
คันนี้เขาดามมาอยู่แล้วครับ
ตาม
เขาดามมาแล้ว
ทำอร่อย
ใช่ครับ
อ๋อ ดามที่อู่ทำเพลาลอยใช่ไหมฮะทำไมเราต้องดามด้วยล่ะ
กันมันหักแล้วเวลาดั้มลงเวลา
อ๋อกันมันหักใช่ไหมอ๋อ
พอรถมันคัสซีมันชิ้นเดียวครับมัน
ถ้า กลัว
ไอ้สองชิ้นครับ
พูดง่ายๆว่ากลัวมันหักใช่ไหมถ้าดามนี่ก็คือมันจะเสริมความแข็งแรง
ใช่ครับ
โอ้ส่วนเครื่องยนต์นี้เราปรับแต่งไหมให้มันแรงขึ้นไหม
ก็ ยังไม่ได้ทำแต่ก็แรงอยู่เพราะเครื่องมันยังแรงอยู่
เอ๊ะแล้วเครื่องยนต์แบบนี้เราจะทำยังไงถึงมันจะแรงได้อะ
กำลัง
เราจะไปเพิ่มอะไรมันถึงมันจะแรงได้ครับเนี่ย
เกาะโบทำปั๊มครับ
ก็คือเกาะโบเข้าไปแล้วก็ทำปั๊มด้วย
ครับผม ครับผมแต่ตอนนี้เครื่องมันก็แรงอยู่แล้วมันก็แรงเหลืออยู่แล้วครับ
อ๋อคือโฟวินนี่เขาแรงอยู่แล้วใช่ไหม
ก็แรงเครื่อง BD 30อะครับ
แล้วใส่ล้ออย่างนี้ด้วยนะโอกาสติดนี่แทบจะบอกว่ามีน้อยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าล้อใหญ่มากเลยแล้วก็ตะกุยดินได้ดีมากๆเลย ชุดไอ้เพลา ขับเคลื่อนล้อหน้านี่เราซื้อมานี่เราซ่อมบางอย่างมีเสียงไหม
ไม่มีครับซื้อฟรีล็อกเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
ซื้อฟรีล็อกเปลี่ยนอย่างเดียวใช่ไหมล้อนี่ คู่หน้านี่เท่าไหร่เนี่ย
ขอบ15ครับ
ราคาเท่าไหร่
คู่หมื่นพอดีครับ10,000
โอ้โหเอาเรื่องแฮะ
ล้อใหม่นะ
เบ็ดเสร็จเลยนี่คันนี้นี่300,000 กว่า
ครับเกือบสี่ <laughs> เกือบเหมือนกันยังไม่รวมติดฟิล์มติดอะไรก็ เยอะครับ
เอายังกระจกใสๆนี่เดี๋ยวไปติดฟิล์มอีก
ติดฟิล์มอีกครับรถเพิ่งเสร็จ <laughs> เลย
อ๋อ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม
แล้วไอการจดทะเบียนเนี่ยผมสงสัยคือมี FC หลายคนถามมาแล้วว่าเวลาเราจดทะเบียนมันจดยากไหมมันต่อยากไหม
ก็
ในเล่มเขาเขียนว่าอย่างไรอะแบบเนี้ย
เขาเขียนว่ากระบะยกได้
เหรอ
เพลาลอยเสริมแหนบแจ้งยางใหญ่ อะไรตอนนี้ครับ
อ๋อเหรอ ค่าต่อภาษีอะไรพวกนี้แพงไหม
ก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทเลย
3,000 กว่าใช่ไหมฮะแต่ก็คือพูดง่ายๆว่าเราก็จดทะเบียนใช้งานถูกต้องตามกฎหมายเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคนะฮะเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูเนาะรถดัมซิ่ง1คันนี้ก็สามารถหาเงินได้อยู่ในอาชีพนี้นานไหม นานแล้วนานมาแล้วหรือยัง
อยู่ได้มา เพิ่งทำก็ได้2 ปีครับ
2 ปีใช่ไหม
ครับผม
อยู่ได้นะ
อยู่ได้ <laughs> พอได้
เวลางานชุกๆเลยนี่วิ่งเดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
รายได้ครับ เดือนก็อยู่ประมาณ 50,000 60,000แล้วแต่ครับ
เนาะเหลือๆได้สัก30,000ไหมเหลือๆช่วงงานพีคๆเลยอ่ะ
ได้อยู่ครับถ้า ครับผมถ้ารถไม่พังรถอะไรก็ <laughs> ได้อยู่ครับครับผม
แต่ว่ารถเก่าเนาะบางทีมันก็ต้องมีบ้างเนาะไอ้เรื่องนู่นเสียนี่เสียอะไรเงี้ยเนาะอ๋อแต่เราก็ต้องพยายามดูแลมันใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลเราวิ่งลุยอย่างเดียวก็พังเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดเรามี2คันงี้เราหาคนขับอีกคนนึง
ใช่ครับบางทีก็จ้างเขาขับครับครับผมถ้า
อ๋อ หลักๆเลยเราทำอาชีพนี้เลยไหม
ก็ไม่ใช่ทำสวนนะครับ
ทำสวน
ครับผม
เอ๊ะคนจันทบุรีนี่ส่วนมากนี่จะมีดัมซิ่งนี่เป็นงานอดิเรกทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ก็หมดหน้าสวนก็ไม่มีอะไรทำก็
อ๋อเราก็มาขับดัมซิ่งใช่ไหมอ๋อสวนนี่ส่วนมากเขาก็จะหน้าฝนหรือไม่ก็แบบช่วงที่มีผลไม้ออกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ขับรถดำครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ
หน้าแล้งๆก็สวนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
โอ้โหส่วนมากก็จะเป็นชาวสวนนะแล้วก็มาทำรถดัมนี่ในสายจันทบุรีนี่เยอะอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ ใครที่อยากจะต่อเติมนะฮะต่อเติมหรือว่าปรับแต่งรถดัมซิ่งนะครับในเกี่ยวกับเรื่องการยกดัมทำกระบะดัมเนี่ยทางจันทบุรีเนี่ยมีอู่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะถ้ามีโอกาสนะครับผมจะไปรีวิวที่อู่ทำสีรถแต่ว่าผมว่าอู่ที่ทำสีรถเนี่ยที่ไหนก็มีนะก็มีเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเพื่อนๆถนัดอู่ไหนก็ลองเลือกเอาเนาะเดี๋ยวผมจะถามช่างนัทนิดนึงนะฮะไอชุดที่ว่าเรายกดัมเนี่ยนะฮะชุดนี้มันจะต้องมีสูตรใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแต่ทางอู่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ก็คือสูตรอันเนี้ยคือบางครั้งเราก็ต้องปิดเป็นความลับว่ามันจะต้องสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ครับ
จะไปวางตำแหน่งตรงไหนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เคยแบบว่าลองผิดลองถูกมาแบบว่าทำแล้วยกไม่ขึ้นมีไหม
มีเหมือนกันครับ
มีใช่ไหม
ใช่ครับ
คือตอนแรกๆมันไม่มีสูตรเป็นหลักตายตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พูดง่ายๆว่าพอเราทำอู่เนี่ยมันก็จะต้อง หาสูตรจนได้
ใช่ครับ
เราก็ต้องคิดค้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองผิดลองถูกเลย
ครับ
ส่วนมากจะเห็นทำงานตอนกลางคืน
ใช่ครับ
นะฮะตอนกลางวันก็คือจะเป็นงานขาจรอย่างเดียวใช่ไหม
งานหน้าบ้านครับ
คันหนึ่งนี่ใช้เวลาปรับแต่งนานเลยพอสมควรใช่ไหม
ประมาณเดือนกว่าๆครับคันนี้เดือนหนึ่งครับผมรับไปเดือนหนึ่ง
คันนี้ก็คือจอดที่อู่เราเดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้พูดง่ายๆเลยว่าไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะฮะอู่ที่ต่อเติมดัมได้เนี่ยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยช่างนัทนี่เรียนจบอะไรมาครับถามที่
เทคนิคจันทร์ครับ
เทคนิคก็คือเกี่ยวกับเรื่องเหล็กเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเรื่องก่อสร้างเรื่อง
ใช่ครับ ช่างเชื่อมครับส่วนมากใช่
ช่างเชื่อม งานก่องานอะไรงี้ได้หมดเลยใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าก่อสร้างสร้างเป็นรถอ่ะใช่ไหม
ใช่ <laughs> ใช่
คืองานประกอบก่อสร้างรถ
ครับ
ชิ้นส่วนอ๋อเราเรียนเทคนิคมา
ใช่ครับ
เราก็เลยมีพื้นฐานที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกเหล็กพวกช่างเชื่อมอะไรพวกนี้มา
ใช่ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็
ก็ พ่อก็เปิดอู่อยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อก็เลยพ่อเปิดอู่อยู่แล้วเราก็เลยต้องทำงานอู่
ใช่ครับ
สานต่อจากพ่อด้วยแต่พ่อก็ยังทำอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ พ่อยังทำอยู่ครับ
พ่อเขาเล่นคนละโซนกับเรา
<laughs>
พ่อเขาใช้ส่วนมากพ่อเขาจะเล่นโซนแบบ
เขาก็พวกดัดแปลงอะไรพวกนี้ครับดัดแปลงจะเป็นพ่อครับ
ดัดแปลงได้เหมือนกัน ช่างนัทเองก็รถดัมตรงนี้นะฮะโอ้โหอายุยังน้อยนะครับนะฮะโอ้โหเป็นลูกเจ้าของอู่ด้วยแล้วก็สามารถทำรถดัมซิ่งได้ด้วยดูดิ
ใช่ครับ
ราคาคุยกันได้นะครับนะฮะเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็คนไหนที่สนใจงานที่ว่าจะต่อเติมดัมซิ่งนะฮะก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับนะฮะโทรมาสอบถามได้เลยว่า ช่างนัทต่อเติมขนาดนี้ขนาดนี้เป็นเงินสักประมาณเท่าไหร่นะฮะแล้วของที่เราต่อเติมไปเนี่ยอย่างสมมติว่าชุดดัมซิ่งที่เราทำไปเนี่ยครับ
ครับ
คือเราต้องรับผิดชอบให้ลูกค้าไหมหรือว่าเราต้องรับประกันให้ลูกค้าไหมว่าเอ๊ะผมรับประกัน3 เดือน5 เดือนหรือ1 ปีอะไรประมาณเนี้ย
ก็อันนี้ก็มีครับพวกกระบอกอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีเคมมีได้เคม
ถ้าเขายกไม่ขึ้นเนี่ยก็คือเราก็ service ให้เขาได้ใช่ไหมฮะ
ถ้า กระบอกรั่วปากกระบอกเปิดอะไรพวกนี้เราก็เคลมให้เขาครับ
อ๋อ โอเคนะไอ้ส่วนเรื่องไอ้ต่อเติมกระบะอะไรพวกนี้มันก็แล้วแต่คนเอาไปใช้ใช่ไหมฮะเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ารถอย่างนี้ ประกันของพรบ มันเป็นแบบไหนครับรู้ไหม
มันน่า ไม่รู้
ประกันแบบพรบอะไรพวกนี้พอรู้ไหมว่ามันเป็นแบบไหน
น่าจะทำประเภท3อะไรพวกเนี้ยได้ครับ
อ๋อเหรอฮะ แต่ว่ารถส่วนมากรถดัมซิ่งอ่ะส่วนมากเขาก็จะวิ่งกัน ตามป่าเนาะ
ใช่
ตามเขานะไม่ค่อยได้วิ่งมีท้องถนนสักเท่าไหร่นะนานๆได้ออกท้องถนนกันทีใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะน้อยนะครับนะฮะผมคิดว่าน่าจะน้อยเพราะว่าส่วนมากเขาจะวิ่งกันแบบว่าลุยป่าลุยเขาลุยสวนอะไรกันอย่างเงี้ยอยู่ตามป่าตามเขาตามสวนซะส่วนมากนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุสักเท่าไหร่นะฮะโอ้โหเคยแบบว่าจัดหนักเลยอะสูงสุดนี่ใส่ดินประมาณเท่าไหร่เนี่ย
นี่ก็สองตักครับสองตักครึ่งอะ <chuckles> สองตักกันเต็มแล้ว
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณ2 ตันกว่าๆครับ
ก็ประมาณเฉียดๆกับ3 ตัน
ครับผมเฉียดๆ3 ตันครับ
คันนี้ที่เอาไปลองมาแล้วคือยกขึ้นได้สบายๆแจ๋วเลยใช่ไหมฮะโอ้ช่างนัด
ครับแจ๋วเลย แจ๋วเลยสวยเลย
service ให้ได้แจ๋วเลยนะโอเคอะฮะวันนี้ครับพารถดัมซิ่งมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะคันนี้โดยรวมนะฮะ เจ้าของบอกว่าก็300,000หน่อยๆครับนะครับแต่ก็สวยเลยนะฮะดูทรงเลยครับ บึกบึนดีนะฮะนิสสันเดี๋ยวผมขอถามนิดนึงอีตอนที่เลือกซื้อรถทำไมถึงเลือกนิสสันครับ
ก็ เห็นว่ามันมีขายในเพจนะครับผมก็เลยไปดูรถ แล้วถูกใจพอดีเอาลงมาครับกะว่าเอามาทำน้ำโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
หรือหารถน้ำทำโดยตรง
แล้วเราทำไมถึงเลือกยี่ห้อนิสสันล่ะ ยี่ห้ออื่นก็มี
ผมชอบเล่นมิตซูพอดีมันเจอแล้วมันสวยรถมันถูกใจครับมันเลยก็เลยลองเปลี่ยนค่ายมั่ง <chuckles>
นิสสันตัวนี้ก็คือเขามี four wheel มาให้เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ครับโควินเสร็จเลย
อ๋อเหรอ
มันเป็นรถเชลาโน่ครับตัวน่าจะเป็นตัวนอกครับ
อ๋อ
คานจะ
โอ้โหเป็นรถที่ออกมาแบบมีโฟร์มาเลยนะฮะ ถือว่าสุดยอด โอ้รายละเอียดมาเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆได้แง้มดูนะโช้คก็ใช้โช้ค น่าจะเป็นโช้คไม่ใช่โช้คบรรทุกสักเท่าไหร่น่าจะเป็นโช้คเดิมๆหรือไม่ก็โช้ค ที่ก็เปลี่ยนมาใหม่เนาะ โช้คก็กระบอกไม่ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ดูดิโอ้โหยางนี่อ้วนตึบเลยนะฮะโฟวินนี่ขับมันเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดแต่ละอย่างนะฮะช่างสมัยนี้ก็เก่งๆกันเหลือเกินนะฮะถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะอันนี้ชุดปั๊มนะครับนี่ฮะโอ้โหใครๆหลายคนก็ คงจะรู้นะว่า รถดัมเนี่ยนะฮะก็หาเงินได้เหมือนกันนะครับเดือนเดือนหนึ่งก็หลายอยู่เหมือนกันถ้าหน้าแล้งนะฮะถ้าหน้าฝนนี่ก็อาจจะชะงักกันนิดนึงหน้าฝนก็ส่วนมากชาวจันทบุรีที่เขามีรถดำเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงานเสริมครับนะฮะเวลาที่ไม่มีงานทางสวนแล้วก็ไปแต่งเขาเรียกว่าอะไรไม่มีงานสวนปุ๊บก็ไป วิ่งรถดำกันนะฮะโอ้โห สุดยอด อันนี้ <laughs> โล่งๆเลยนะเนี่ยนะฮะโอ้โห เดี๋ยวขอแอบดูมุดใต้ท้องนิดนึงดิว่าใต้ท้องเขามีอะไรบ้าง โอ้โหสูงดีจังอะนะฮะใต้ท้องก็ ไม่มีอะไรมากครับ เพราะคันนี้ไม่ได้ใส่เกียร์สโลว์ โอเค มา โอเคฮะวันนี้ก็มารีวิวรถดัมซิ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ ดูช่อง YouTube ผมไหมฮะ เคยเห็นไหม
เคยครับ
เคยเห็นไหมฮะเดี๋ยววันนี้ตัวเองจะได้ลงไปในช่อง YouTube ของผม
อา
ด้วยเหมือนกันนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะแล้วก็ฝากอู่ของช่างนัดด้วยนะครับช่างนัดก็สามารถ
ครับผม
service หรือว่าสามารถรับติดตั้ง ใส่กระบะดัมซิ่งใส่เขาเรียกชุดยกใช่ไหมฮะ ราคามิตรภาพ
ครับ
โอ้โหอายุเท่าไหร่เนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยอะ
22
22โอ้โหเป็นลูกเจ้าของอู่ก็คือเราก็ทำงานได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ช่วยพ่อแม่หาเงินได้นะถือว่าเก่งมากๆเลยนะฮะโอเคนะฮะก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆเลยโอเคสวัสดีครับ นี่แหละครับนะฮะสายงานดัมซิ่งนะฮะโอ้โหถือว่าสุดยอด สวยงามจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอลองเอาดัมลงนิดนึงดิ เอาฝากระโปรงปิดด้วย โอ้โห ดูดิเดี๋ยวจะให้ดูรูปเต็มๆครับนะฮะคันนี้สวยมาก เสร็จจากนี้ก็ไปหาเงินได้แล้วครับ นิสสันครับ โอ้ สวยงามมากเลยนี่ครับ ช่างนัดนะฮะเอาแคปหน้าจอไว้แล้วนี่ครับช่างนัดนี่ครับเบอร์โทรของช่างนัดเลยนะ สุดยอดไม่ยกดำลงแล้วฮะ ดูดิวิบวับหน้าดูเลยคันนี้สีเหลืองอ่ะลองปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยจะได้สวยๆโอ้โห น่าขับไหมครับเพื่อนๆดูเด้ ทรงสูงมากเลยอ่ะอย่างนี้ไม่ต้องกลัวติดเลยนะฮะ300,000 กว่าก็หาเงินได้ครับนะฮะ นะคนชอบสายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ